ค่ะปิดท้ายค่ะวันนี้ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ในพื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะโดยชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอเบตงก็มีการพบกระสุนปืนขนาดใหญ่ในลำคลองหลังน้ำลดนะคะแล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เก็บกู้คาดว่าค่ะเป็นกระสุนปืนใหญ่ที่หลงเหลือจากการต่อสู้สมัยโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาค่ะ ร้อยตำรวจเอกพรชัยชูนวลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเบตงค่ะได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดตรวจบ้านปากบางว่ามีชาวบ้านพบระเบิดอยู่ในคลองปากบางบ้านปากบางหมู่ 8 ตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็ได้มีการประสานร้อยตำรวจเอกสมบัติมณีรัตน์หัวหน้าชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดตชด.445 ค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่เดินไปถึงนะคะก็พบว่าคลองดังกล่าวเนี่ยเคยเปิดเป็นสถานที่ล่องแก่งมาก่อนแต่ได้ปิดให้บริการไปนานแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้กันชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกจากพื้นที่ไปก่อนเพื่อป้องกันอันตรายก่อนที่จะเดินเข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นหัวกระสุนปืนขนาดใหญ่ค่ะ105 มม.จมอยู่ภายในลำคลองที่มีน้ำลดแล้วซึ่งก็จะสามารถมองเห็นได้จากบนฝั่งนะคะคาดว่าเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ที่หลงเหลือจากการต่อสู้สมัยโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาค่ะที่หลบหนีการปราบปรามของรัฐบาลมาเลเซียแล้วก็เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการและเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียในอดีตซึ่งพื้นที่ดังกล่าวในอดีตเป็นพื้นที่สีแดงนะคะเนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์การรบด้วยจึงมีการขุดพบลูกระเบิดและก็กระสุนขนาดใหญ่ในบริเวณใกล้เคียงอยู่บ่อยครั้ง ครั้งล่าสุดก็พบในปี 2559 เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้จึงได้ทำการเก็บกู้และนำกลับมาที่กองร้อยตชด.445 เพื่อนำไปทำลายต่อไปค่ะ